สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำเมนูนะคะ ก็เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เห็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วปุ๊จะทำสูตรไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ นี่น้ำปุ๊ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเอาไว้ต้มน้ำต้มปลาร้าแล้วก็เอาปลาทูใส่นะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ครัวก็จะประมาณนี้นะคะ รกๆหน่อยนะคะ เราก็จะค้างไว้ นี่นะคะ ส่วนหม้อนี้นะคะ ปุ๊ก็ได้ต้มเป็นเครื่องในนะคะ เป็นเครื่องในหมูนะคะ นี่นะคะ เป็นเครื่องในหมู เป็นต้มยำนะคะ ก็จะทำเตรียมไว้ไปกินที่นาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเช้านะคะ ต้องรีบตื่นมาแล้วก็ต้องรีบไปส่งน้องหมิวนะคะ ก็ช่วงเช้าบางวันก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ได้แค่นึ่งข้าวนะคะ ได้แค่นึ่งข้าว แล้วก็รีบไปนาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องหมิวไม่ทันรถนะคะ เผื่อน้องหมิวจะทานข้าวอีกนะคะ น้องหมิวก็ทานหมูปิ้งทุกวันนะคะ หมูปิ้งทานไก่ปิ้งบ้างนะคะ ซื้อในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ออกไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของนะคะ เราก็ไปล้างผักล้างเนี่ยค่ะ เตรียมพริกเตรียมหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดแล้วเราจะเอาปลาทูนะคะ ไปต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ ไปอยู่นาทั้งวันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเตรียมเป็นขยะไว้ใส่นะ ก็หอมกระเทียม โอเค เราจะเอาตะไคร้นะคะ ไปใส่น้ำต้มนะคะ นี่ ใส่น้ำต้มไว้นะคะ <coughs> ครัวก็จะรกหน่อย รกเลอะหน่อยนะคะ เรามีใบมะกรูด เราก็จะใส่ใบมะกรูดสักหน่อยนะคะ ใส่น้ำต้มปลาร้ากับ ต้มปลาทูนะคะ ดับคาว ก็สูตรใครสูตรมันนะคะอันนี้ก็เป็นสูตรน้องปุ๊ก็ทำ ตามสไตล์ตัวเองนะคะ น้ำก็เตรียมใส่คู่ถังมาไว้ล้างผักล้างของโดยเฉพาะนะคะนี้ จะได้ไม่ต้องลุกไปลุกมาเนาะ นี่นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำปลาร้าใส่นะคะ ปลาร้าก็นี่ค่ะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว หน่อยนะคะ เราก็เอาปลาทูนะคะ ปลาทูที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต้มนะคะ นี่เลย ต้มลงไปกับน้ำปลาร้านะคะ ผ่อนไฟนิดนึง เดี๋ยวเรา จัดการ ล้างเห็ดนะคะ ล้างเห็ด เราก็ปอก พริกปอกอันนี้เสร็จแล้วเนาะ เราก็เตรียมไว้คั่วนะ ทีนี้เราก็จะล้างเห็ด นี่เราจะเตรียมไว้เราจะเอาไว้คั่ว เราก็ล้างเห็ดค่ะ
ครับอาจารย์
นี่นะคะ ล้างเห็ดนะคะ แล้วเราก็จะเอามาต้มกับปลาทูนะคะ นี่เลย เพราะเราไม่ได้ใช้ย่างเนาะ เราก็ต้มกับปลาทูเลยนะคะ เราล้างเสร็จแล้ว นี่นะคะ ต้มทิ้งไว้เลย เดี๋ยวเราก็รอคั่วพริกนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บของ เดี๋ยวเราไป เทน้ำทิ้งก่อนนะคะ เทน้ำทิ้งเดี๋ยวเราเอามาล้างผัก ก็จะต้มไว้ประมาณนี้นะคะ นี่เลย เปิดไฟซะหน่อย ต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ต้มเห็ดด้วย แล้วก็ปลาทูด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะสุกแล้วหรือเปล่านะคะ นี่ นะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆ ต้มยำเครื่องในนะคะ ก็จะเป็นมืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวคอยมา ดูตอนคั่วพริกนะคะ นี่นะคะ เราก็ ต้มปลาทูพอประมาณแล้วนะคะ นี่นะคะ มองเห็นหรือเปล่า ย้อนแสงเนาะ เราก็จะคั่วพริกนะคะ ทำการคั่วพริกนะคะ มามุมนี้ ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการคั่วพริกนะคะ เลย พริกที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ คั่วพริก นี่เลย เห็นไหมคะ ให้มันเย็นก่อนแล้วเราทำการแกะนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ คั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลย แล้วก็ผัก เนี่ยจะเตรียมไว้กินก็ปาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผักที่จะเตรียมไว้ใส่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือการโขลกนะคะ การโขลกพริกนะคะ นี่ค่ะโขลกพริกนะคะ ก่อนเราจะโขลกนะคะ แล้วเราก็แกะปลาทูนะคะนี่ปลาทูที่เราต้มแล้วนี่ก็เป็นน้ำปลาร้า เราก็ใส่นี่เลย ผง แซ่บๆนะคะ ใส่มากแซ่บมากนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ <coughs> ใส่ไปเลยนะคะ เราก็โขลกพริกนะคะ นี่นะคะ โขลกให้ละเอียด แล้วเราก็มาทำการแกะปลาทูนะคะ แกะปลาทูระวังก้างนะคะ นี่ ต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ โอ้ ร้อน ร้อนร้อนร้อน นะคะ เราก็ทำการโขลกเลย ตำปลาทูเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเห็ดใส่นะคะ ก็หยิบเห็ดใส่เลยนะคะ ไหนๆมือเราก็เลอะแล้ว เราก็เอาใส่เลยละกันนะคะ นี่นะคะ ที่เราต้มไปด้วยนะคะ เพราะเราจะตำใส่เห็ดนะคะ ระวังมีก้าง ก้างที่ว่าเราต้มใส่กับปลาเนาะ มันอาจจะติดตรงเห็ดเราก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่เราก็เอาไว้ทิ้งนะคะ เอาเราก็โขลกต่อเลยนะคะ ว่าน้ำพริกเราจะเผ็ดมันก็ไม่เผ็ดนะ พอใส่ปลาทูใส่เห็ดเข้าไปแล้ว สีจืดไปแล้ว นี่นะคะทุกคน เราก็จะเอาน้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มนะคะ กับปลาทูนะคะ ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ ชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบน้ำน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เราชิมดูสักนิดนึง เอามือหยิบเลยแล้วกัน รสชาติก็แซ่บแล้วนะคะ เราไม่ใส่มะนาวนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเร็วนะ เราก็ถือว่ารสชาติอร่อยแล้ว เราก็จะใส่ผักเลยนะคะ ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้เลย ชอบผักเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าน้ำมันยังน้อยนะคะ เราก็อาจจะเติมน้ำปลาร้าอีกก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่ผักไปแล้วนะคะ ก็ใส่ว่า <coughs> ใส่น้ำปลาสักหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มความแซ่บอีกสักนิดนึงนะคะ นี่นะ ถ้วยเราก็แค่ใส่ผักที่เราหั่นไว้เนาะ นี่นะคะ ตำปลาทูใส่เห็ดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องปุ๊ด้วยนะคะ กดให้กำลังใจน้องปุ๊ด้วยนะคะ เมนูง่ายๆเย็นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ